เสียงแคนดังมาจนๆ สิบอกให้คนฟังเบิ่ง ไปถึงหูทุกๆ ท่าน เป็นจั่งซี้ล่ะพี่เอ้ย อย่าอยู่เฉยๆ เด้อล่ะเจ้า พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นเอาธรรมะมาฝาก จากใจจริงทางวัดให้เต็มใจได้ เต็มใจแท้ละแม่ออกพ่อออกเอ้ย นี่ทางวัดเฮาเอาธรรมะมาฝาก ถึงเวลา เสียงแคนดังจนๆ บอกให้คนฟังเบิ่ง ไปถึงหูทุกๆ ท่าน เป็นจั่งซี้ล่ะพี่เอ้ย อย่าอยู่เฉยเด้อล่ะเจ้า ฟังธรรมะ พระเพิ่นเอามาฝาก จากใจจริงทางวัด ให้เต็มใจแท้ละพ่อออกแม่ออกเอ้ย นี่จั่งว่า มื้อนี้เฮาก็สิมาต่อในเรื่องผญาตรงตวยสุภาษิตอีสาน ของบัณฑิตสุภาษิตนักปราชญ์อีสานโบราณบ้านเฮาเพิ่นเว้าเอาไว้ เฮากะต่อเป็นตอนที่ 8 ต่อเป็นตอนที่ 8 เพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชน คือคำศักดิ์สิทธิ์สุภาษิตอีสานโบราณบ้านเฮานี่เนาะ คำศักดิ์สิทธิ์สุภาษิตของบัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณ เพิ่นได้เว้าเป็นตรงตวยผญาอีสานโบราณบ้านเฮาไว้ โอ้ย ให้พุทธศาสนิกชน ให้ญาติโยม ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่ทีหลังฟังเบิ่งเด้อ ตั๋ว ผญาก็เป็นผู้ว่าผู้มีปัญญาหลายๆ ฟังเบิ่งแล้วก็ โอ้ คือคักแท้ ซั่นตั๋วเนาะ อีโพอีเบผู้เพิ่นเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตโบราณเฮาเว้าไว้ โอ้ย คักแท้ ซื่อว่าโลกีกว้าง เมืองคนมันบ่เที่ยงเด้อ บอกลูกบอกหลานเนาะ ลูกหลานเอ้ย มันเป็นจั่งซี้เด้อ โลกีกว้าง ซื่อว่าโลกีกว้าง เมืองคนมันบ่เที่ยงเด้ลูกหลานเอ้ย มันละเคียงซอยม้อย คือข้อยตาฟังของนั่นเด้ ว่าซั่นว่า บอกลูกบอกหลานเด้อ อย่าสะไปหลงมัวเมาอยู่นำโลกสงสารเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย อย่าโม้นหลายเด้อ ซั่นเด้ เพิ่นบอกเฮาเนาะ ให้เข้าวัดเข้าวาฟังศีลฟังธรรมแหน่เด้อ เพิ่นสอนเนาะ สอน โว้ พ่อเฒ่าโบราณเพิ่นคักแท้ๆ เด้ นี่ก็เลยว่าเป็นคำศักดิ์สิทธิ์สุภาษิตอีสานโบราณบ้านเฮา ความดี ความดีเพิ่นบอกว่าความดีสำคัญเด้อลูกหลานเอ้ย ลูกหลาน ความดีนี่สำคัญมากๆ เลยละ ว่าซั่นว่า คันเทิงดีเทิงเก่ง มีความรู้พร้อม เก่งพร้อม โว้ หังคักตื่มเข้าไปแหละลูกหลานเอ้ย ประเสริฐสุดๆ ล่ะ เป็นคน เป็นมนุษย์ประเสริฐสุดๆ ล่ะ นี่ เพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะ ให้เฮาเป็นคติเตือนสอนใจเด้อ ต่อไป ชื่อว่าสงสารส่ง กงเกวียนกำฮอบ เวรหากมาครอบแล้ว วอนไหว้ก็บ่ฟังเด้ลูกหลาน ความตายนี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะ อยู่ในโลกสงสารนี่ ชื่อว่าสงสารสั่ง กงเกวียนกำฮอบ เวรหากมาครอบแล้ว วอนไหว้ก็บ่ฟัง ถึงเวลาตายเสียเงินล้าน เงิน 10 ล้านมาจ้างพญากรรมมัจจุราชก็บ่ฟังแล้ว เขาเจ้าก็เอาไปคือเก่า บ่มีผู้ใดสิหลีกหนีความตายไปได้ ว่าซั่นเถาะ เมื่อถึงเวลานั้น ถึงจะมีเงินมีทอง มีค่าจ้างรางวัลมากมายเพียงไหนก็ตามที่มาซื้อไว้ มันก็บ่ฟัง ความตายนี่ก็ พญากรรมมัจจุราชเพิ่นสิบ่รับสินบนเรื่องพวกหมู่นี้ว่าซั่นเถาะ บ่มีเลย ไปตามกฎเกณฑ์ตามธรรมชาติ ถึงเวลาแล้ว ไม่ว่าคนหนุ่มคนแก่ ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถึงเวลานั้นเด้ นี่ เพิ่นก็เลยว่าสงสารสั่ง ถือว่าสงสารสั่ง กงเกวียนกำหอบ เวรหากมาครอบแล้ว วอนไหว้ก็บ่ฟังแล้ว ชื่อว่าเพิ่นว่าเนาะ ซาดเสื้อจ้อง คันกองก็ยังหุบ ชะตาหลุบหลูบลงคือจ้อง ยามเมื่อชะตาขึ้น ขวางคือขอนก็ยังลอง บาดสิล้ม หยุดหญ้าก็บ่ฟังแล้ว นี่ เพิ่นก็ให้เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ สุภาษิต บัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณ เพิ่นเว้าให้ลูกให้หลานฟังว่า อยู่ในโลกนี้นะลูกหลานนะ อยู่ในโลกนี้ มีทั้งได้ทั้งเสียนะ ว่าซั่นว่า ได้เบิดบ่ได้บ่อาจารย์ ว่าซั่นว่า มันก็บ่ได้แหล้ว มันก็บ่เป็นโลก ท่านว่า มีทั้งได้ทั้งเสียนะ ลางคนว่า ขอวันที่ 1 ที่ 16 นี้มีได้บ่ ว่าซั่นว่า ไปเล่นหลายบ่ได้เด้ การพนัน ซื้อน้อยชิบหายน้อย <laughs> ซื้อมากชิบหายมาก ซั่นเด้ นี่ ผู้ใดอย่าไปเชื่อหลาย อันต้นตะเคียนตะเคินนั่นนะ โอ้ย คันเฮาได้ทำบุญทำกุศลไว้หลายๆ นี่เนาะ คันเฮา คือหมายความว่าเฮาฝากธนาคารบุญ ฝากธนาคารบุญเอาไว้เยอะๆ แล้วก็เฮาก็ บุญมันก็จะส่งเสริมเรานี่ ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนี่ มันก็ได้เท่านั้นตั๊ว อันแนวบุญบ่เฮ็ด กุศลบ่ได้สร้าง หรือธนาคารบ่ได้ฝากเงินไว้ สิไปถอนมันก็บ่ได้แหละ มีแต่เขาสิจับหัวเอานั่นแหล้ว เขาหาว่าปลอมแปลงเอกสารหลักฐานนี่บ่ได้เด้ เพราะฉะนั้นนี่ บ่มีหยังสิมาซอยให้เฮารวยได้ดอก ต้นตะเคียน หรือว่าต้นหยังก็ซ่ามละ ผีสางนางไม้ เทพเจ้าเหล่าเทวดาเพิ่นซอยให้เฮารวยบ่ได้ดอก มีแต่เฮาล่ะสิซอยเจ้าของรวยได้ ทำบุญไว้มากๆ ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆ นั่งสมาธิกรรมฐานพิจารณา แล้วก็แผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ซั้นตั๊ว นี่แหละวิธีการฝากธนาคารบุญแหม อยากได้ชาตินี่แหละอาจารย์ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้น้อ ว่าซั่น บ่ได้ดอก คันบ่เฮ็ดไว้ บ่สร้างเอาไว้ มันบ่ได้ง่ายๆ เด้ ชาติเสื่อจ้อง คันกองก็ยังหุบ ชะตาหลุบหลูบลมคือจ้อง ซื้อไปเท่าใด หังหมดไป หมดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วล่ะ นี่ ซื้อเลขนี่นะ ซื้อ 55 มันไปออก 51 สิว่าจั่งใดเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ตั๊ว มันสุยหน้าสุยหลัง สุยหลังสุยหน้าอยู่นี่แหล้ว เฮ็ดให้เฮายากนำมันแท้ เรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่เนาะ ยามเมื่อซาตาขึ้นขวางคือขอนก็ยังลอง บัดว่าซาตาล้มหยุดไว้ก็บ่ฟัง นี่เห็นบ่ คันมันขึ้นนะเนาะ คันมันขึ้นในโลกนี้มันมีทั้งได้ทั้งเสีย มีทั้งขึ้นทั้งขาขึ้น ขาลง ขาลง ขาขึ้นนี่แหละ ของโลกสงสารนี่ แล้วเราจะไปเอาอะไรกันนักกันหนานี่กับโลกสงสารซะเด้ คันมันขาขึ้นเด้นี่ คันเฮาบ่ประมาทเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าประมาทก็แล้วกัน เวลามันขาลงนี่ทำอะไรนี่มันก็ไม่ดีทุกอย่างเด้ มีแต่อุปสรรคมาขัดขวาง ชะตามันหลูบหลูบลงคือจ้องนี่ว่าซั่นเถาะ ถึงเวลาดี คันเวลาขี้ร้ายนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดีไปเบิดว่าซั่นเถาะ ยิ้มใส่เขา เขายังว่า มึงอย่ามาด่ากูเด้อ บักนั้น เพิ่นยังว่าอีกเสียอยู่ ยิ้มใส่เขาเด้นี่ เดี๋ยวว่าซั่นเถาะ เขายังว่าด่าอยู่ว่าซั่นเถาะ นี่ชะตาหลูบหลูบลงคือจ้อง มันไปฮอดวางมันลงเนาะ แต่ว่าเวลาขาขึ้นเด้บัดนี้ มาดูเวลาขาขึ้นของเรานี่ เวลาขาขึ้นขาดีๆ เวลาบุญกุศลมันส่งผลนี่ ขาขึ้นทำอะไรมันก็ดีไปทั้งนั้น ดีแล้วดีอีก รวยแล้วรวยอีกว่าซั่นเถาะ หลั่งไหลเข้ามาเงินคำกำแก้วว่าซั่นเถาะ บ่ต้องได้ไปขูดเลยต้นตะเคียนต้นไม้นี่ว่าซั่นเถาะ รวยแล้วรวยอีก ทั้งดีทั้งรวยหลั่งไหลเข้ามา อะไรก็ขวางไม่หยุด ฉุดไม่อยู่เลย ว่าซั่นเถาะไป มันเป็นจั่งซั้น ถึงเวลารวย ถึงเวลาดี นี่คือยามดีของคน ของโลกมันเป็นจั่งซี้ล่ะ โลกนี่ โลกต้องเป็นอย่างนี้ ยามเมื่อซาตาขึ้น ขวางคือขอนก็ยังลองไปเสยอาดลาดอยู่ว่าซั่นเถาะ บาดสิล้มหยุดยากก็บ่ฟัง เพิ่นว่านี่เป็นคำสุภาษิตอีสานโบราณบอกเฮา เพิ่นเว้าไว้ว่า อย่าเฮาอย่า จงเป็นผู้ไม่ประมาทนะจ๊ะ ลูกหลานนะจ๊ะ ซั่นเด้ เพิ่นเว้าไว้ว่าอย่าประมาทนะ จงรีบสร้างขวนขวาย รีบสร้างประโยชน์ตนไว้เป็นที่พึ่งตนให้ถึงพร้อม ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงพ้นผ่านไปนะลูกหลานเอ้ย ซั่นเด้ อย่าประมาทเด้อ อย่าประมาทเด้อ เพราะว่าโลกนี้นี่มันบ่เที่ยงเด้อ มันละเที่ยงใส่ม้อย คือข้อยตาฟังของนี่ ลูกหลานมันบ่แน่นอน ทำดี มันก็ได้ ทำร้ายมันก็เสียซั่นเด้ เพิ่นว่า ตาดีก็ได้ ตาร้ายก็เสียพุ้นแหล้ว ปานไปเล่นไฮโลพุ้นแหล้วตั๊ว คันตาดีได้ ตาร้ายเสีย ปานเขานักเล่นโกนพุ้นเด้ นี่คือคำศักดิ์สิทธิ์สุภาษิตนักปราชญ์บัณฑิตอีสานโบราณบ้านเฮาเพิ่นเว้าให้ โอ้ คักแท้ สอนลูกสอนหลานเนาะ เสื้อซาดช้าง เพิ่นว่าเสื้อซาดช้างหางยาวสนุกแก่งเด้ ช้างนี่เนาะ ซาดไก่กุ้มหางสั้นแก่งบ่เป็น คนมันบ่มีวาสนาบ่ วาสนามันต่างกันหลายแท้เนาะ ก็เลยว่าเสื้อซาดช้างหางยาวสนุกแก่งซะแล้ว ช้างมันหางยาวเนาะ แก่งวาบวาดวาดวาดพู้นแหล้ว แต่ว่าเสื้อซาดไก่กุ้มหางสั้นแก่งบ่เป็น บุญกุศลวาสนาเกิดขึ้นมาต่างกัน ผู้มีเงินมีทองของใช้ก็สนุกสนานจับจ่ายใช้สอยสะดวกสบาย อยากได้อะไรก็ได้สมความอยาก สมความปรารถนา บ่อนต่อซุมมีเงินหลายๆ เนี่ย บ่อนต่อซุมมีบุญมีวาสนา แต่ถ้าผู้ไม่มีบุญไม่มีวาสนา ไม่มีบุญไม่มีกุศล เกิดขึ้นตกอยู่ที่หม่องใดก็ไม่ดีไปสักอย่างเลย มันบ่ดีไปเลย บ่อนต่อ อดอดอยากอยาก ขาดขาดเขินเขิน คันวาสนาบ่มี บุญบ่มีเนาะ อยากอะไรก็ไม่ได้กิน มีแต่หนี้แต่สินพะรุงพะรัง นั่งทุกข์อกทุกข์ใจอยู่หั่นแหล้ว นั่งกุมขมับเฮ็ดหัวเข่าเฮ็ดสงหลงอยู่ อันคนเป็นหนี้หลายๆ นะ ทุกข์อกทุกข์ใจเนาะ นั่งเฮ็ดสงหลง หัวเข่าสั่นเพียงหูพุ้น เอ้ย อย่ามีขี้ร้ายคักเนาะ นี่แหละเพิ่นว่า อดอดอยากอยาก ทุกข์อกทุกข์ใจ บ่จบบ่สิ้น มันเป็นจั่งซี้ล่ะ คนบ่มีบุญเป็นจั่งซั้นตั๊ว ข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อ ได้แต่เหลียวเบิ่งผู้เพิ่นผู้มีอยู่มีกิน ผู้เขาร่ำเขารวย โอ้ย นั่งเหลียวเบิ่งเขากินอาหารดีๆ โอ้ย คือเป็นจั่งซั้น คือเป็นแนวนี้ ปัดโตคือมีกิน คือบ่มีกินนำเพิ่นซะเด้ เนี่ย เจ้าของบ่มีบุญมีวาสนาก็เป็นจั่งซั้นตั๊ว ผู้เพิ่นมี มันก็หลั่งไหลเข้ามาตั๊ว เนี่ย จั่งซั้นแหล้ว มันเป็นจั่งซี้ตั๊ว เพราะฉะนั้นอาศัยว่าบุญกุศลนี่ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ คันคนผู้เพิ่นมีเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ มันเสื้อซาดช้างหางยาวสนุกแก่ง มีหยังก็กินได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เฮ็ดหยังก็ไปได้เบิดซุอย่างซุแนว อันซาดไก่กุ้มหางสั้นแก่งบ่เป็นนี่ มันบ่มีหาง อันเถาะ บุญกุศลเด้อ บุญกุศลเด้อ ลูกหลานเอ้ย อันเด้ อีโพอีเบะ นักปราชญ์โบราณเพิ่นเว้าสอนออกไว้เป็นผญาเนาะ ผญาเด้อ ผญาเด้อ ให้มีปัญญาเด้อ ซั่นเด้ สิ้นบ่เป็นตาย่าง อย่าได้ใส่ผ้าเหวยเด้อ ของที่บ่เคยกิน อย่าสะเอามาเป็นกับแกล้ม นี่สำคัญ นี่สำคัญ เป็นผู้มีปัญญานะ ให้รู้จักมีปัญญานะ การที่เราจะคบกับใครนี่สำคัญ การที่เราจะคบกับใครจะเป็นเพื่อนกับใครหาลงทุนอยู่กับใครนี่ไปลงทุนอยู่กับผู้ใดนอค้าขายกับไผนอ หรือว่าสิจ้างผู้ใดมาทำงานให้ ไว้ใจได้บ่ส่ำใด ก็ต้องดูดีๆถ้ามองแล้วเบิ่งแล้ว ไม่เหมาะสมไม่สมควรท่าทีไม่เป็นที่จะไว้วางใจได้นี่ให้ระมัดระวังมันเถอะ สิ จ้างผู้ใดไว้วางใจได้บ่เป็นตะคบได้บ่เป็นตาจ้างได้บ่นี่เพราะอาจเกิดความเพราะ เกิดความอันไปลงทุนเนาะ ไปลงทุนกับผู้นั้นผู้นี้เกิดความขาดทุนก็ได้เด้เนี่ยระวังไว้เถอะคนเฮา ส่วนมากนี่เวลา ระวังนี่เวลาไปทำบุญทำทานเฮ็ดอันนั้นอันนี้นี่ระวังเด้อลงทุนกับผู้เพิ่นบ่เป็นก้าวแล้วขาดทุนยับเยินเด้นี่เนาะเนี่ยให้ต้องเบิ่งว่าเพิ่นว่า สิ้นบ่เป็นตาย่าง อย่าสะเอาใส่ผ้าเหวยเด้อของบ่เป็น ของที่บ่เคยกินอย่าสะเอามาเป็นกับแกล้มนี่คันเฮาบ่ มั่นใจเฮาบ่ไว้วางใจเฮาก็บ่กล้าลงทุนแล้วคือไปค้าไปขายย่านเขาต้มเขาหลอกเขาลวงเราทำให้เสียหายเสียเวลาแล้วก็ เสียเงินเสียทองทรัพย์สินสมบัตินี่ควรพิจารณาให้ดีให้ถี่ถ้วน สิ้นบ่เป็นตาย่างอย่าใส่เอาซาเหวยของที่บ่เคยกินอย่าเอาเป็นกับแกล้มเด้อ พิจารณาใส่ปัญญาเบิ่ง เสือโพ่นหน้าเหียให้หลิงดูโพ่นปงในเด้อดอนปูตาเจ้าบ้านคะนิ่งถ่อนบอนย่ำเกรงเด้อ เนี่ยสุภาษิตโบราณเพิ่นว่าคนยุคใหม่ บ่เป็นคนสมัยใหม่ยุคใหม่ยุคเดี๋ยวนี้ล่ะยุคปัจจุบันนี่ โลก ไฮเทคเนี่ย ถึงโลกไฮเทคโลกเทคโนโลยี โลกเทคโนโลยีเข้ามานี่ IT iPad iPhone อะไรเข้ามานี่ เข้าไปฝังอยู่ในสมองคนรุ่นใหม่ยุคใหม่นี่ หรือว่าเป็นของเล่นของคนยุคใหม่นี่อันพวกมื้อนี้วันต่อ iPad iPhone อินเทอร์เน็ต อิหยังพวกมื้อนี้ล่ะเป็นของเล่นยุคใหม่ของคนรุ่นใหม่ยุคใหม่ ก็เลยลืมของโบราณคติธรรมคำโบราณที่เคยสั่งสอน ลูกหลานลูกเหลนหลานหล่อนให้ดีให้มีศีลมีธรรม และทำให้โลกนี้ มีความสงบสุขเรียบร้อย อยู่ในศีลในธรรมในคำสอนของพระศาสนาเด้อ ผู้คนสมัยใหม่ยุคใหม่นี่ ก็ไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้ว บ่เอาคำโบราณวันต่อบ่เอาของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ากลับทิ้งของโบราณเห็นว่าของโบราณไม่มีคุณค่าคนยุคใหม่นี่ คนยุคใหม่ก็พากัน ไปติดของเล่น สมัยใหม่ IT iPad iPhone เนี่ยไปติดของพวกมันแบบอินเทอร์เน็ตอินเทอร์น้อยไปแล้วเฟซบุ๊กอย่างไปแล้วบานนี่มันว่าล่ะก็เลยไม่ย่ำเกรงไม่มีคนเฒ่าคนแก่ไม่มีผู้ใหญ่ ไม่มีบ่มีเหตุบ่มีข้องแล้วบานนี้วันต่อบ่สนใจได้เรื่องประเพณีข้องเก่าข้องโบราณข้องเก่าข้องหลัง นะ ที่ปู่ย่าตายายเพิ่นได้พาเฮ็ดพาทำเอาไว้ เลยบ่ได้สนใจ เพิ่นก็เลยว่า เอ้ย ชื่อว่าโนนนาเฮือ ให้หลิงดูโพนโป่งแน่เด้อ ดอนปู่ตาเจ้าบ้านคะนิ่งถ่อนบ่อนยำเกรง เนี่ย ทำไมทุกวันนี้มันไม่เคารพเกรงอกเกรงใจคนผู้หลักผู้ใหญ่ คนผู้มีศีลมีธรรม ก็เลยเกิดความวุ่นวายกระสับกระส่ายเบื่อหน่ายต่อโลกสงสาร แต่ได้บัดนี้คนนี่เนาะ มันเป็นแบบนี้ นี่ก็เพิ่นก็เว้าให้เว้าสอนคนยุคใหม่ ว่าอย่าไปติดไอโฟน ไอแพด อินเทอร์เน็ตหลายเด้อ โทรศัพท์รุ่นใหม่นั่งคิดอยู่หั่นแหล้ว บับ บับ บับอยู่หั่นแหล้ว ก็เลยบ่สนใจในเวียกในงาน บ่คำประเพณีอีสาน ประเพณีโบราณอิหยังก็บ่สนใจ บ่สนใจนำเรื่องพวกหมู่นี้นะ ก็เลยเฮ็ดให้ยุคนี้สมัยนี้ก็เลยเกิดความวุ่นวายกระสับกระส่าย โกลาหลเกิดขึ้นวันเถาะ ว่าคนมันบ่เอาของเก่าของหลังนะ ดอนปู่ตาเจ้าบ้านคะนิ่งถ่อนบ่อนยำเกรง ก็หมายถึงว่าคนเฒ่าคนแก่ของเฮานั่นล่ะ หม่องผู้เฒ่าผู้โต ผู้นักบัณฑิตนักปราชญ์โบราณเพิ่นผู้เก่ง สอนลูกสอนหลานอาบน้ำร้อนมาก่อน ก็ลูกหลานยุคใหม่ก็เลยบ่สนใจ บ่เชื่อฟังซ้ำว่าซั่นเถาะ ก็เลยเกิดความเป็นจั่งซี้ละ นี่ก็คือเป็นผญาโบราณอีสานบ้านเฮา คติคำ คำศักดิ์สิทธิ์นักปราชญ์อีสานโบราณ ญิงชายนี่มีมาสำหรับโลก เพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้เฮาฟังอีก ผู้หญิงกับผู้ชายนี่มีมาสำหรับโลก คันบ่มีสิ่งนี้แหนงสู่โลกอย่ามีเด้อ พะนะว่า นี่คือบทบาทของโลก โลก พื้นแผ่นดินนี่ หรือว่าแผ่นดินของโลกนี่จะมี ที่เป็นมีนิทานหรือว่าคำพูดเอาไว้อย่างไรก็ตาม อะไรก็ตามที่เขาว่าเป็นนิทานเล่ามาอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็มาดูโลกปัจจุบันนี่ มันสิว่าจั่งใด นิทานเรื่องโลกมาจั่งใด เกิดมาแบบใด เป็นหยังจั่งก็มีคนเกิดขึ้นมา อันนี้เพิ่นสิมีนิทานว่าไว้ก็ตาม แต่เรามาดูพิจารณาอยู่โลกปัจจุบันนี่ ที่มีมนุษย์เป็นสิ่งที่สำคัญ มนุษย์ละ แนวอื่นก็สำคัญอยู่ แต่ว่ามนุษย์นี่เฮ็ดให้โลกเจริญก็ได้ เฮ็ดให้โลกเสื่อมก็ได้เด้ นี่ มีมนุษย์เป็นสิ่งที่สำคัญ มนุษย์ก็มีผู้หญิงมีผู้ชาย มีมนุษย์ก็มีผู้หญิงมีผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายทั้งสองคนนี่แหละ เป็นผู้สร้างโลกเด้ เป็นผู้สร้างโลก สร้างโลกให้ดี สร้างโลกให้เจริญ สร้างโลกให้เสื่อมก็ได้ บัดเถาะ เป็นผู้เพิ่มประชากร เป็นผู้เพิ่มคนให้หลายขึ้น บัดเถาะ โลกเจริญจะเสื่อมก็ จะดีจะชั่วก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์สองคนนี่แหละวันต่อ มีผู้หญิงผู้ชายนี่แหละวันต่อ โลกต้องเป็นแบบนี้ มีผู้หญิงมีผู้ชายอยู่สร้างโลกร่วมกัน ถ้าไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายก็อยู่ยากลำบากละว่าซั่นต่อ แหนงหนูแหนงสู่โลกอย่ามีเด้อว่าซั่นว่า นี่หญิงชายนี่มีมาสำหรับโลก คันบ่เป็นบ่มีของสิ่งนี้แหนงสู่โลกอย่ามี นี่ นอกจากจะเป็นผู้ที่ไปประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ไม่เอาโลก วางสลดไป บ่มีคู่มีครอง ไปอยู่ผู้เดียวประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม บ่เอาเรื่องพวกนี้นั่นนะ ประพฤติตัวเป็นพรหมจรรย์ เป็นพรหมจรรย์ เพิ่นก็เลยว่าจั่งซั้น เนี่ย ว่าผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ร่วมกันสร้างโลก ถ้าไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายก็เป็นไปได้ยาก ก็สิเป็นไปยากว่าซั่นเถาะ จะมีสิ่งประกอบเข้ามาเพิ่มขึ้น อยู่ในโลกสงสารนี้ก็ เขามันมามีประกอบอยู่ในโลกสงสารนี่ มีผู้หญิงมีผู้ชาย แต่ถ้าทำผิด มีกฎระเบียบเด้ ถ้าทำผิดล่วงละเมิดในสิทธิของผู้คนอื่น จะมีระเบียบ มีกฎหมาย มีอิหยังเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เป็นศีลเป็นธรรมต่อผู้ที่ถูกเอาเปรียบเอาไว้นี่ นี่อยู่ในโลกก็เพิ่มขึ้นมาอีกว่าต่อ หรือมีศีลมีธรรม มีบุญมีบาป ใครทำดี ทำถูกทำดี เป็นบุญเป็นกุศลล่ะ ถ้าใครทำผิดทำชั่วก็เป็นบาปอกุศล สิ่งเหล่านี้จึงรวมปะปนกันอยู่กับผู้หญิงผู้ชายทั้งสองคนอยู่ในโลก โลกจึงเป็นแบบนี้ว่าซั่นเถาะ นี่ จั่งได้มีกฎมีระเบียบมีกติกาหยังเกิดขึ้นไปได้หลายอย่างหลายแนว บาดนี้เพิ่นว่า ต่อมาอีก พอมีผู้หญิงผู้ชายแล้ว บาดนี้เพิ่นมีคู่กันเด้ หญิงใดได้ผัวขวัญผู้ประเสริฐเด้บาดนี้ เป็นแต่กำเนิดเบื้องบุญโบราณสร้างแต่เดิม โบราณเพิ่นเว้าว่าผู้ใดได้ผัวดี หญิงใดได้ผัวอันประเสริฐ เพิ่นว่าได้ตั้งแต่สมัยบุญเป็น เพิ่นว่าได้สร้างบุญเก่าไว้ ผัวก็จั่งได้มาเป็นผู้ชายดี ได้ผัวดี เป็นพ่อเฮือนแม่เฮือน เป็นดีคักว่าซั่นเถาะ นี่เป็นจั่งซั้น หญิงใดได้ผัวส้มผู้ใจถ่อย เป็นเพราะกรรมบาปเก่าแต่พุ้น โตสร้างไว้แต่หลังพุ้นแล้ว นี่ก็โบราณเพิ่นก็ว่าไว้อีกว่า ถ้าผู้ใดได้ผัวบ่เป็นเก๊าว่าซั่นเถาะ ได้ผัวบ่เป็นเก๊า เพิ่นก็ว่า โอ้ เป็นเพราะบาปเพราะกรรมที่ตนได้สร้างเอาไว้แต่ปางก่อน เพราะว่าพูดถึงโลกสงสารนี่ว่า โลกพอมีสิ่งประกอบมารวมกันเข้ามากแล้ว ผู้หญิงกับผู้ชายนี่มาอยู่รวมกันเป็นคู่กันแล้วก็ปรารถนาหาแต่ความดี มีความ หาความดีๆมาสู่ มาอยู่กับเจ้าของ ผู้หญิงถ้าได้ผัวดี ผัวเป็นที่เพิ่งกับตนเองได้ก็ เขาเอิ้นว่าเป็นพ่อเรือน เป็นช้างเท้าหน้า เพื่อจะนำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จ ความ เจริญรุ่งเรืองในครอบครัวครัวเรือนของตนเองไปได้เป็นทุกประการ ว่าจึงเรียกว่าเป็นเพราะว่าบุญเก่าที่ตนได้สร้างร่วมกันมา เขาเรียกว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเป็นผัวแก้วเมียขวัญ ผัวแก้วเมียทิพย์เด้เพิ่นว่า อยู่ร่วมกันสร้าง อยู่นำกันไปจนว่าพุ้นแล้ว ไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรพุ้นแล้วเพิ่นว่าเนาะ ว่าไว้เนาะ เนี่ย หญิงใดได้ผัวขวัญผู้ประเสริฐ เป็นแต่กำเนิดเบื้องบุญเก่าโบราณสร้างแต่หลังเพิ่นว่า นี่ ได้สร้างเอาไว้แต่หลัง แต่ว่าถ้าหญิงใดได้ผัวผู้ไม่ดี บัดนี้ หญิงไหนได้ผัวส้มผู้ใจถ่อย เป็นเพราะกรรมเก่าแต่พุ้นโตสร้างไว้แต่หลัง เนี่ย คันผัวบ่เป็นเก๊าเนาะ เขาเพิ่นก็ว่าเป็นนำบุญนำกุศลบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเอาไว้ ก็เลยเป็นจั่งซั้น เขามีมาสำหรับโลกสงสารเด้ อันพวกผู้นี้ว่าซั่นเถาะ ผู้หญิงนี่กับผู้ชายมาประดับโลกเด้ อันทั้งคู่ดีทั้งคู่ไม่ดีเนี่ยว่าซั่นเถาะ มีมาประดับโลกสงสาร เฮาก็เคยเห็นบางคู่มีแต่เรื่องแต่ราวเด้ อยู่ในโลกสงสารนะ ทะเลาะกันผัวกับเมียเนี่ยว่าซั่นเถาะ ไม่เว้นไม่วายแต่ละวัน ตีกันหัวล้างข้างแตกก็มีว่าซั่นเถาะ ผัวเมียคู่แบบจั่งซี้นี่ อย่างนี้ก็มีมาประดับโลก <laughs> มีมาให้ประดับโลกให้โลกได้เบิ่งให้ชมว่าซั่นเถาะ โอ้ มาคักเนาะ แล้วก็บาดนี้ก็มีมาสำหรับ มีคู่ดีแล้ว ก็ต่อมาก็มีคู่ไม่ดีเสร็จแล้ว มีทั้งดี มีทั้งบ่ดีเนี่ยแหละ เป็นจั่งซี้สำหรับโลกสงสารนี่ก็เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ของบัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณบ้านเฮาเนาะ เพิ่นว่า โอ้ ผู้ใดได้ หญิงใดได้ผัวขวัญผู้ประเสริฐ เป็นแต่กำเนิดเบื้องบุญโบราณสร้างแต่หลังพุ้นแหล้ว เพิ่นว่า หญิงใดได้ผัวส้มผู้ใจถ่อย เป็นเพราะกรรมเก่าพุ้นโตสร้างไว้แต่หลัง เนี่ย คันผัวบ่ดีก็เป็นนำบุญนำกุศลก็คือกัน คือกันนั่นล่ะ เพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่าเนาะ คนผู้ใดมีศีลห้า มีวันทานบน้อม เพียรขยันบ่เว้น ทำสร้างบ่เซา ควรที่สิเอามาไว้ในเฮือนเป็นแก้วมิ่ง ภายหน้าพุ้น พัดสิได้เพิงเย็นเด้ นี่ บาดนี้มาเบิ่งคนดีบาดนี้ เป็นผู้มีจั่งใด ผู้หญิงเป็นจั่งใด ผู้ชายเป็นจั่งใด ผู้คนผู้มีศีลห้า มีวันทาน้อมนบนี่เป็นจั่งใดนี่ ขยัน เพียรขยันบ่เว้น ทำสร้างบ่เซา นี่ ซุมหมู่นี้เนี่ยว่าซั่นเถาะ บุญหลายเด้อเด้ ผู้หญิงนี่เนาะ กับผู้ชายนี่ก็ซ้ำบ่ทันได้จั่งซี้ ศีล ตามภาษาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่า การสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยนี่ เพิ่นว่าเป็นผู้มีความสำรวมกายวาจา การไปการมาวาจาไพเราะเพราะพริ้ง เพิ่นเรียกว่า เพิ่นเอิ้นว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรม ที่จะนำพาผู้คนและสังคมในที่นั้นๆ ไปสู่ความสำเร็จเจริญ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้ นี่เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ผู้มีศีลมีธรรม ถ้าผู้มีปัญญารู้จักคบกับคนผู้มีศีล ก็จะนำพาตนไปสู่กับความสำเร็จประโยชน์สูงสุดได้นั่นเอง นี่แหละ ผู้มีรู้จักคุณงามความดีของคน คนเฮานี่เนาะ มีทั้งโลกอย่างที่ว่านั่นน่ะ โลกมีทั้งดีทั้งไม่ดี มีทั้งขึ้น มีทั้งลง แล้วแต่บุคคลที่จะ คนไหนที่จะไปเบิ่งไปเรียก แล้วก็ไปคัดเฟ้น ก็ขึ้นระวัง ขึ้นอยู่กับการบุญกุศลของเจ้าของนี่แหละสำคัญ บุญกุศลนะเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้มีศีลมีธรรมนี่ ผู้มีศีลห้า มีวันทาน้อมนบ มีการน้อมนบอ่อนน้อมกราบไหว้ รักษาศีลห้า เพียรขยัน บ่เว้น ทำสร้างบ่เซา นี่ หมายถึงว่า ผู้มีศีลต่างหาก มีวันทาน้อมนบ มีจิตใจนอบน้อม แล้วก็เป็นผู้ขยันหมั่นเพียร รีบสร้างประโยชน์ตนไว้เป็นที่พึ่งตนเด้นี่ เพียรขยันบ่เว้น ทำสร้างบ่เซา พอเป็นผู้มีศีลแล้วก็มาทำอยู่ทำกิน ทำไร่ทำนา รู้จักเหตุ รู้จักการ รู้จักใช้สติปัญญาว่าสิ่งใดที่จะนำพาตนและครอบครัวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ นี่แหม นี่ จั่งซี้ล่ะ คนสำคัญที่สุดเด้นี่ ทั้งบ่ว่าสิเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นผู้ชายเกิดขึ้นมาร่วมโลกกันแล้วนี่ ก็มีทั้งคู่ดี ทั้งคู่บ่ดี แล้วเฮาก็ให้มันดีแน่ละหลาย ส่วนมากเนาะ ควรสิเอามาไว้ในเฮือนเป็นแก้วมิ่งเด้นี่ จั่งซี้เนาะ เพิ่นว่า ภายหน้าพุ้นผัดสิได้เพิ่งเย็น นี่ ให้เป็นผู้มีสติปัญญา พิจารณาเบิ่งเรื่องพวกหมู่นี้เนาะ คันเฮาเป็น หนึ่งละ สำคัญคือเป็นผู้มีบุญดี วาสนาดี ปัญญาถึงพร้อม อันแนวดีๆ มันก็สิเข้ามาหาเจ้าของทนต่อบาดนี้เนาะ เป็นผู้รักษาศีลด้วยกายวาจาเรียบร้อย พูดจากับไพเราะเพราะพริ้ง บ่ย่างกะเตกกะตาก นี่เพิ่นว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรมนำพาตนและสังคม บ่ว่าตั้งแต่ครอบครัวเด้ นำพาฮอดสังคม ส่วนรวม ส่วนหลาย ส่วนมากนี่ว่าซั่นเถาะ ไปสู่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองได้นี่ มันเป็นจั่งซี้ นี่ก็เป็น คำศักดิ์สิทธิ์ คติธรรมคำศักดิ์สิทธิ์ของบัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณบ้านเฮา เป็นผญาตรงตวย ก็เป็นตอนที่ 8 แล้ว เฮาก็ได้เว้าไป เพื่อสิให้พุทธศาสนิกชน แล้วก็ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่ทีหลังรู้จักว่า เออ ผญานี่เป็นจั่งใดน้อ ผญานี่น้อ อีโปอีเบนักปราชญ์โบราณเพิ่นเว้าให้เฮาฟังไว้นี่ บางเทื่อความหมายก็ตีบ่ทันถืกคือกันเด้เนาะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้น เอาละ บัดนี้มื้อนี้เฮาก็เว้ามาฮอดตอนที่ 8 ต่อไปเฮาก็สิต่อเป็นตอนที่ 9 ต่อไป วันเวลา วันเวลาเท่านั้นที่สิมาฮอดมาถึง ช่วงเวลาต่อไปนี่ก็จะเป็นผญาตรงตวยอีสานโบราณบ้านเฮา ของนักบัณฑิต ของบัณฑิตนักปราชญ์อีสานโบราณ เป็นตอนที่ 9 ต่อไปสันตัวบาดนี้เนาะ